โอเคคลิปนี้จะเป็นทีละ อี พี ซึ่ง ซึ่งผมอาจจะอ่านผิดผิดถูกถูกขออภัยนะครับ ซึ่งมันจะประมาณว่าคือผมมันจะประมาณว่าคือมันจะประมาณว่า คือผมอาจจะพูดผิดหรือ โอเคผมก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าสมัยแต่ก่อนมันเป็นของใครหรือว่าแต่ก่อนมันเป็นอาณานิคมของประเทศใดๆผมก็ยังไม่รู้นะครับ เข้าใจไหม โอเคขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้มาเจอกับผมเริ่มเจอกันอีกครั้งหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมานานนะครับผมก็จะมาหาสาเหตุตรงนี้ว่ามันคือประเทศอะไรกันและมันมีความหมายว่าไงซึ่ง ผมไม่เคยรู้ชื่อประเทศนี้เลยแล้วผมก็ เป็นคนคนหนึ่งที่ผมใช้ธงนี้ในการเล่นกับเพื่อนนะครับในเกม Roblox หรือว่าคือถ้าคุณไม่รู้จักเอาง่ายๆเรียกสั้นๆนะครับเกมยึดโลกนะครับเกมยึดโลก ใครโทรมาเนี่ย โอเคเรากลับมาใหม่นะครับ อ่ะเรามาอยู่ประเทศนี้อ่ะประเทศโท แอนตาร์กติกาอาร์เจนตินาโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหา คุณอยากให้ผมรีวิวประเทศอันไหนเนี่ยเชิญมาได้เลย เชิญมาได้เลยครับอย่างเช่นไอประเทศนี้โคตรหมั่นไส้หยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่นนะครับเป็นพันธมิตรกันแล้วและถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันทำไมมันมีธงคล้ายๆฝรั่งเศสเยอะจังเนี่ยอ่ะดูนะ เกาะคลิปอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะดูดีๆนะดูดีๆนะดูดูมันธงฝรั่งเศสอ่ะอ่ะ มีมีอีกมีอีกมีอีกอ่ะมีอีกนะมีอีกนะบอกไว้ก่อน อยู่ไหนวะนี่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 ธงมันเหมือนกันมาก <coughs> โอเคเรามาหาธงอันเดิมกันเถอะ โอเคอันเดิม ความหมายของธง <coughs> โอเคอันดับแรกนะครับนี่คือธงของซึ่งมันจะมีความคล้ายฝรั่งเศสซึ่งมันมาจากทางใต้ของฝรั่งเศสซึ่งช่วยอ่านให้ผมหน่อยนะครับสีเข้มเป็นน้ำเงินพื้นหลังของธงหลักฝรั่งเศสที่มุมบนซ้ายและตาของ อาณาเขตทางด้านขวา ดาวห้าแฉกสีขาวห้าดวงรอบตัวอักษร T A A F อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะจะแสดงเป็น T ขออภัย คืออีโมมันคืออีโมจิ ของประเทศภูมิภาคและความหมาย คือธง โว้ยประกอบ ด้วยอักษรบุคชิป ภูมิภาคสองตัวได้แก่ T และ F รหัสสองตัว เอ๊ะรหัสสองตัวอักษรของประเทศภูมิภาคสำหรับ เฟ ดังนั้นตัวอักษรที่ตรงเก็บโดยตัวแบ่ง ชี้ภูมิภาคสองตัวคือ T และ F เอ่อจะแสดงเป็นธงทั้งหมดบน ส่วนใหญ่และเป็นลักษณะ สองตัวอักษรในบัฟ โอเค ความหมายของธงลักษณะอีโมจิคือธงเฟนเซลเทิร์ทอะไรสักอย่างนี่แหละมันเกี่ยวกับธงสามสามารถพบได้ในหมวด อีโมจิอ๋อหมวดหมู่อีโมจิ ตัวอย่างและการใช้งานดินแดนใต้ของฝรั่งเศสประกอบด้วยหมู่เกาะซิมหมู่เกาะซิมอากามเอสซิพอยอินเดียตอนใต้ฮะมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ เฟซบุ๊กรหัสการทูและเวลไปดูเมลดู อัลฟา อีโมจิในโซเชียลมีเดียโอ้ ความรู้เพิ่มเติมประเทศเมืองหลวงโอ้เออเขามีเมืองหลวงด้วยไหม ประชากรหนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ my god สกุลเงินยูโรนะครับ สกุลเงินยูโร อันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเขาอยู่ทวีปแอนตาร์กติกา เฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ทวีปแอนตาร์กติกาทางตอนเหนือสงสัยอยู่ใกล้ๆกับแอนตาร์กติกา เพื่อนบ้านไม่มี อ๋ออันนี้มันอ่านว่าไงครับ เออไม่เป็นไรเนาะ สงสัยน่าจะอยู่แอนตาร์กติกาโอดิมูล ชนิดอันดับปัจจุบันแนวโน้มอันดับ เอ่อรายวันทุกภาษาหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เจอมาเถอะ อะไรเนี่ยคะแนนความนิยมในช่วงเวลาหนึ่ง สั้นมากเลยวะ เปิดตัวในปีสองพันสิบเก้าถึง เอ้ยเปิดตัวสองพันสิบเก้าวันที่เจ็ด อีโมจิแผนภูมิภาคความสัมพันธ์ อ๋อความสัมพันธ์มันจะเป็นประมาณว่าอ๋ออ๋อทุกคนดูดีๆนะครับไป search หาเอานะ ก็อีโมจิแท็กครัดอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองธงเฟนแล้วก็ธงแอนตาร์กติกาเมฆและหิมะประเทศธงแล้วก็ยูโรแล้วก็เรือเรือกินหินเฟเซอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็มันจะมีซึ่งซึ่งถ้ามันถือซึ่งถ้ามันมีธงเนี้ยแสดงว่ามันมันก็ต้องเหมือนมีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสบ้างนะครับ อ่ะเราก็รู้ให้หมดนะครับชื่อสั้นธงเฟซอะไรสักอย่างนึง หมวดหมู่ธงหมวดหมู่ย่อจุด ดูสิ่งนี้ด้วยสมอเรือสมอเรือสมอเรือเกาะหนาวสั่นก้อนน้ำแข็งอ๋ออันนี้อันอันนี้หมายความว่าแอนตาร์กติกานะครับเมฆและหิมะเกล็ดหิมะดาวเทียม กัมมันตรังสี ธงปักตำแหน่ง หมายความว่าไงครับช่วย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 อธิบายนะครับ โอเค อ๋อภาพจากผู้ผลิตต่างๆอ๋ออันนี้ของผมนะครับอันนี้ของผมแล้วก็อันนี้คือ Oppo นะครับ Oppo แล้วก็ Facebook Facebook Samsung Galaxy พูดเบาและรวดเร็วอะไรเนี่ยของใครเนี่ย แล้วก็เบอร์เบอร์เบอร์แล้วก็อันนี้อันนี้ของ Google นะ อันนี้ใช่ไหมเออของ Google แล้วนี่ก็อะไรไม่รู้ แล้วก็นี่คือ เอ็น จี อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเราก็ดูให้หมดนะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นรู้และวิธีของเสีย ฝรั่งเศสอย่างนะชื่อสั้นแอนลิงอะไรเนี่ยบอสเนียฝรั่งเศสญี่ปุ่นอ๋อ ฝรั่งเศสจะเรียกกันอย่างนี้เหรอ อะไรผมอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกนะบอกไว้ก่อน อ๋อแล้วแต่คนจะเรียกอ๋อ ธงชาติธงโตโกช่างมันเถอะ หมดหรือยังถ้าถ้าหมดแล้วแล้วก็ โอ้โหเกม ทั้งหมดแล้วแล้วก็โอเคดูสภาพเหมือนน่าจะหมดแล้วนะครับ ประเทศต่อไปประเทศที่สองกันนะครับประเทศที่สองโอเคผมขอตามหา ติดตามฉันด้วยซึ่งเรามีแค่นี้เพราะคลิปยาวไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันลงไม่ได้โอเคต้องเข้าใจด้วยนะ อี พี สองบอกเลยว่าคุณอาจจะจับอะไรได้สักบางอย่าง